มาใส่นี้กันรีเลย์ปั๊มติ๊ก ก็เลยนี่ สองเส้นนี้ เดี๋ยวต่อเข้ากับขั้วแบตนะบวกลบ ต่อเข้ากับขั้วแบตสองเส้นนี้นะ ปลั๊กสองอันนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ตรงนี้ ปั๊มติ๊กถังน้ำมัน นี่นะ แกะของเดิม อย่างแน่น คราวนี้นะอันยาวเนี่ยใส่ ก็อันนี้ใส่กับปลั๊กเดิม แค่นี้แหละเราก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะ ฟังเสียงปั๊มติ๊กนะ อันนี้ใส่ต่อรีเลย์แล้วนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงของเดิมที่ไม่ได้ต่อ เดี๋ยวฟังเสียงของเดิม
แล้วของใหม่เป็นไง
ฟังนะเนี่ย เสียงนี้ต่างกันอะ ข้อดีของมันก็มันยิงไฟจากแบตโดยตรงเข้าปั๊มติ๊กเลย คือ น้ำมันก็แรงแล้วคงที่ แรงกว่าเดิมนิดนึงคือมันเสถียรอะ